จินตนาการถึงการเดินทางที่หรูหรา และมีประสิทธิภาพที่ซึ่งความสะดวกสบายและสไตล์ได้กำหนดนิยามใหม่ของการเดินทางยินดีต้อนรับสู่โลกของรถบัสลิมูซีนโวลโวซึ่งออกแบบมาสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสการเดินทางในวิธีที่หรูหราที่สุดไม่ว่าคุณจะไปงานบริษัทในกรุงเทพงานเฉลิมฉลองพิเศษบนเกาะหรือการเดินทางท่องเที่ยวผ่านชนบทของไทยรถบัสคันนี้จะทำให้ทุกช่วงเวลาของการเดินทางของคุณกลายเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ ก้าวเข้าสู่ภายในและคุณจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกแห่งความหรูหราภายในของรถบัสลิมูซีนโวลโวไม่เหมือนกับการเดินทางทั่วไปทุกมุมของห้องโดยสารได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อความสะดวกสบายและการผ่อนคลายที่นั่งหนังนุ่มๆที่มีที่วางแขนกว้างขวางและมีพื้นที่ขาสุดกว้างมอบประสบการณ์ระดับ First Class ให้กับผู้โดยสารทุกคนไม่ว่าจะนั่งอยู่ที่ไหนและด้วยที่นั่งที่ปรับได้อย่างเต็มที่คุณสามารถหาตำแหน่งที่สบายที่สุดได้ไม่ว่าจะทำงานผ่อนคลาย หรือเพลิดเพลินกับการเดินทางไปตามทิวทัศน์อันงดงามของประเทศไทย รถบัสคันนี้ไม่เพียงแค่ให้ความสะดวกสบายแต่ยังเพิ่มความสะดวกสบาย ในการเดินทางด้วยความสะดวกสบายที่ไม่เหมือนใครภายในรถบัสมีมินิบาร์ที่จัดเตรียมเครื่องดื่มไว้ให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเย็นๆเพื่อคลายร้อนในกรุงเทพหรือกาแฟเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ก่อนออกเดินทางสำรวจวัฒนธรรมอันล้ำค่าของไทยรถบัสลิมูซีนโวลโวทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่บ้านทุกเมื่อที่คุณอยู่บนถนน ความบันเทิงเป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางไกลและรถบัสคันนี้ก็พร้อมที่จะมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุด ให้คุณรถบัสทุกคันมาพร้อมกับระบบความบันเทิงขั้นสูงรวมถึงจอภาพขนาดใหญ่และเสียง surround คุณสามารถนั่งเอนหลังและเพลิดเพลินกับภาพยนตร์ฟังเพลงไทยโปรดหรือดูรายการล่าสุดที่คุณชื่นชอบสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เวลาผ่านไปเร็วทำให้การเดินทางที่ยาวนานผ่านทิวทัศน์ที่หลากหลายของไทยกลายเป็นช่วงเวลาที่สนุกและน่าจดจำ และการขับขี่เองก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครด้วยการวิศวกรรมระดับโลกจากวอลโวรถบัสลิมูซีนคันนี้ออกแบบมาเพื่อมอบการขับขี่ที่ราบรื่นและเงียบสงบไม่ว่าจะเป็นสภาพถนนแบบไหนระบบการสะเทือนขั้นสูงช่วยลดการกระแทกและการสั่นสะเทือนทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนล่องลอยไปบนอากาศไม่ว่าคุณจะขับผ่านถนนที่คับแคบในกรุงเทพสำรวจถนนชายฝั่งในภูเก็ตหรือเพลิดเพลินกับความงามของธรรมชาติในภาคเหนือของไทยคุณจะได้สัมผัสกับการขับขี่ที่สะดวกสบายและไร้ความกังวล เมื่อคุณมาถึงจุดหมายปลายทางคุณจะทำมันได้อย่างหรูหรารถบัสลิมูซีนโวลโวไม่เพียงแค่เกี่ยวกับการเดินทางเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับการแสดงตัวตนที่ยิ่งใหญ่ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยและขนาดที่น่าประทับใจมันจะโดดเด่นไม่ว่าไปที่ไหนไม่ว่าคุณจะไปงานแต่งงานในเชียงใหม่งานบริษัทในกรุงเทพหรือกิจกรรมพิเศษบนชายหาดเกาะสมุยรถบัสคันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทำให้การมาถึงของคุณน่าจดจำ ทุกรายละเอียดของรถบัสลิมูซีนโวลโวสะท้อนถึงความหรูหราจากรูปลักษณ์ที่มีเส้นสายทางอากาศพลศาสตร์ไปจนถึงฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ล้ำสมัยรถคันนี้ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันเป็นยานพาหนะที่สร้างขึ้นด้วยความแม่นยำและใส่ใจในทุกรายละเอียดทำให้คุณไม่เพียงแค่เดินทางแต่เดินทางด้วยสไตล์ไม่ว่าจะขับผ่านถนนที่คับแคบในพัทยาหรือเพลิดเพลินกับถนนที่สงบในหัวหิน ในรถบัสลิมูซีนโวลโวทุกการเดินทางคือประสบการณ์มันไม่ใช่แค่การเดินทางแต่เป็นที่ที่คุณสามารถผ่อนคลายเพลิดเพลินกับการเดินทางและสร้างความทรงจำไปพร้อมกันไม่ว่าคุณจะเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือเพลิดเพลินกับการพักผ่อนในวันหยุด หรือไปงานพิเศษ รถบัสลิมูซีนโวลโวทำให้ทุกๆไมล์ที่คุณเดินทางนั้นน่าจดจำ